ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกุมนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มกราคมนี้เป็นอย่างไร การงานธุรกิจการเงินความรักชาวราศีกุมนะคะ ชาวราศีกุมได้ไพ่2เหรียญ ได้ไพ่4เหรียญ นะคะ ได้ไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญ ชาวราศีกุมหน้าที่การงานธุรกิจการเงินอะไรที่คุณมีอยู่ณตอนนี้ถ้ามันเจอปัญหาเจออุปสรรคหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันไม่ลงตัวมันไม่ลงรอยมันไม่เป็นตามที่คุณคาดหวังที่คุณปรารถนานะคะ ไม่อยากให้คุณล้มเลิกคุณต้องเดินต่อไปคุณต้องใช้คำว่าประคอง ประคองธุรกิจประคองหน้าที่การงานประคองสถานการณ์การเงินที่คุณมีอยู่นะประคองมันไปก่อนช่วงแรก นะคะช่วงแรกชาวราศี กุมคุณมีคู่แข่งเยอะนะคู่แข่งทั้งหน้าที่การงานธุรกิจการเงินมีทั้งคู่แข่งที่แบบเปิดเผยและคู่แข่งแบบลับๆบางคนเขาก็ไม่แสดงตัวออกมาหรอกชาวราศีกุมว่าเขาเป็นคู่แข่งกับคุณเขาแสดงตัวออกมาว่าเป็นมิตรกับคุณ นะคะดังนั้นดูดีๆนะคะชาวราศีกุมบางคนโอ้โหช่วยเหลือแนะนำโน่นนี่นั่นเปล่าหรอกเข้ามาหาคุณเพื่อเก็บข้อมูลของคุณหรือเปล่า นะคะอันนี้ในหน้าที่การงานธุรกิจเขามาเก็บข้อมูลเพื่อเอาไปพัฒนาหน้าที่การงานเขาธุรกิจเขาหรือเปล่านะคะ <coughs> ขอโทษด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ คุณจะทำงานทำธุรกิจหรือแม้แต่ใครค้าขายทำ รายได้เล็กๆน้อยๆนะคะคุณค้าขายเล็กๆน้อยๆบางครั้งคุณก็มองว่า มันยังไม่ตอบโจทย์ชีวิตคุณเท่าไหร่รายได้มันยังไม่เยอะไม่มากไม่ควรไม่ พอ ยังคุณยังถือว่าอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่คุณอึดอัดอัตคัดอยู่อะไรเงี้ยยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่อดทนไว้ก่อนนะคะชาวราศีกุม นะคะช่วงไหนก็ตามไม่ว่าใครก็ตามที่มีปัญหามีอุปสรรคในหน้าที่การงานธุรกิจอยู่แล้วมันยังผลตอบแทนผลกำไรมันยังไม่ได้เท่าที่ควรเนี่ย คุณต้องถือคติว่าประคองไปก่อนประคองไปก่อนนะคะชาวราศีกุมนะคะ แล้วบางครั้งคุณต้องแลกนะคะประคองแล้วต้องแลกด้วยนะคะในหน้าที่การงานธุรกิจชาวราศีกุม คือบางครั้งคุณอยากได้อีกอย่าง นะคุณอยากได้อย่างหนึ่งแต่คุณไม่ยอมแลกเลยอ่ะ <laughs> จะยกตัวอย่างอะไรเช่น สมมุติคุณค้าขายตรงนี้ คุณอยากย้ายร้านย้ายจุดขายของไปอยู่ตรงนั้น นะคะ แต่เขามีเงื่อนไขโน่นนี่นั่นมาให้คุณอ่ะคุณก็ไม่ยอมอ่ะเหมือนกับบางสถานที่เขาอาจจะบอกว่าถ้าคุณย้ายร้านไปตรงนั้นนะไปเปิดขายตรงนั้นนะคุณเขาขอกำไรคุณเพิ่มอีกสัก 2% หรือ 3% จากยอดขายคุณอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ไม่ยอม บางครั้ง นะคะชาวราศีกุม คุณต้องแลกอ่ะคุณถึงจะได้มาเยอะกว่าเดิมคุณต้องแลกแล้วก็ต้อง คุณต้องแลกบางอย่างออกไปเพื่อให้สิ่งบางอย่างมันเข้ามามากกว่าเดิมนะคะชาวราศีกุมในหน้าที่การงานหรือธุรกิจคุณก็ตาม แม้แต่การงานคุณเหมือนกันก็เหมือนกันนะคะ บางครั้งทางผู้บริหารทางเจ้านายเขาก็ต่อรองคุณ นะคะ เขาก็บางคนเขาก็ถามว่าคุณจะเอาโบนัสหรือเอาเงินเดือน <laughs> นะคุณต้องคิดก่อนว่าอันไหนมันได้เยอะกว่ากันมันได้เยอะกว่านะคะบางคนอาจจะโบนัสน้อยแต่เพิ่มเงินเดือนบางคนโบนัสเยอะแต่เงินเดือนไม่ได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันชาวราศีกุมอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องแลกบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ได้บางสิ่งบางอย่างมานะคะแล้วก็ประคับประคองไปก่อน คู่แข่งทางหน้าที่การงานทางธุรกิจคุณเยอะมากชาวราศีกุมและช่วงนี้นะคะเขาอาจจะแสดงตัวหรือไม่แสดงตัวเขาอาจจะอยู่เงียบๆก็ได้สังเกตการคุณอยู่ก็ได้นะคะคุณอาจจะไม่รู้ตัวแต่ไม่ต้องไป ซีเรียสกดดันอะไรเรื่องคน คู่แข่งจำไว้ว่าคุณทำสัญญาทำธุรกรรมใดๆก็ตามนะคุณห้ามตกลงกันปากเปล่าเด็ดขาด ห้ามตกลงปากเปล่าเด็ดขาด นะคะในหน้าที่การงานในธุรกิจคุณต้องเซ็นสัญญาทำสัญญาทำเป็นลายลักษณ์อักษรเข้าไปคุยเข้าไปเคลียร์ให้ชัดเจนนะคะเช่นวันนี้คุณไปตกลงอะไรกันสักอย่างหนึ่งข้อตกลงสัญญาทางหน้าที่การงานทางธุรกิจ มันต้องมีสัญญาตามไปทันที นะคะไม่ใช่ว่าอุ้ยตกลงแล้วไม่หรอกไม่เป็นไรคุยกันแล้วตกลงกันแล้วคุณก็เฉยไม่ได้คิดอะไรคุณหารู้ไหมว่าคู่แข่งของคุณเข้ามาตีท้ายครัวคุณก็ได้เขาอาจจะเข้ามาตีแล้วก็แย่งงานของคุณไปก็ได้ นะคะดังนั้นทำอะไรก็ตามสัญญาอย่าคุยกันปากเปล่านะคะพยายามอย่าคุยปากคือตกลงปากเปล่าได้ระดับหนึ่งแล้วบอกเขาเลยว่าโอเควันนี้เราตกลงกันแล้วพรุ่งนี้จะส่งสัญญามาเซ็นหรือตอนเช้าตกลงกันแล้วเดี๋ยวช่วงสายๆบ่ายหรือตอนเย็นผมจะส่งสัญญามาให้คุณเซ็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องคุยต้องพูดกันให้เคลียร์ให้ชัดเจนนะคะชาวราศีกุม ก็มีโอกาสที่จะโดนเบี้ยวโดนหลอกนะคะโดนโกงถ้าคุณไม่ทำอะไรที่มันรัดกุมคุณก็มีโอกาสเช่นกันนะคะชาวราศีกุมแล้วก็บางสิ่งบางอย่างต้องแลกนะไม่รู้ว่าใครจะแลกอะไร <laughs> แลกอะไรแล้วได้อะไรมานะคะชีวิตคุณต้องแลกนะคะแลกการแลกไม่รู้ว่าแลกอะไรค่ะต้องเกิดการแลกเปลี่ยนกันเกิดขึ้นอ่ะมันถึงจะได้นะคะ แล้วก็สถานการณ์การเงินของชาวราศีกุมปีนี้ปีหน้าเอาปีหน้ามกราปีหน้าเป็นต้นแบบชาวราศีกุมมีโอกาสมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยทางการเงินถึงขั้นเศรษฐีใครทำธุรกิจขนาดกลางขนาดใหญ่มีโอกาสขึ้นแท่นได้เป็นเศรษฐีร่ำรวยเงินทองสุขสบายอยู่บนกองเงินกองทองเลยนะคะชาวราศี กุมนะคะค่อนข้างหรือบางครั้งแม้แต่ปีหน้ามีโอกาสที่คุณจะขายบ้านขายทรัพย์สินขายอะไรคุณมีโอกาสขายได้แล้วได้กำไรเยอะได้ผลตอบแทนเยอะก็ได้นะคะใครที่อยากขายที่ดินแปลงนี้โอ้ขายไม่ได้สักทีปีหน้าก็คือเดือนมกราเนี่ย ปีใหม่เนี่ยเป็นต้นไปอะค่ะ มีโอกาสที่คุณจะ ภายในปีหน้าแหละคุณมีโอกาสขายที่ดินขายทรัพย์สินที่คุณ ต้องการที่จะขายได้ด้วยนะแล้วจะได้เงินเข้ามาเป็นก้อนใหญ่มหาศาลเยอะด้วยนะคะยิ่งใครมีที่ดินทำเลทองเนี่ยถ้าคุณอยากขายเนี่ยโอ้โหคุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาซื้อที่ดินของคุณนะคุณมีโอกาสร่ำรวยมากขั้นเศรษฐีชาวราศีกุมนะส่วนใครที่ทำธุรกิจทำมาค้าขายเล็กๆน้อยๆไม่ได้หรือทำอาชีพรับจ้างรายวันพนักงานทั่วๆไปไม่ได้ร่ำรวยแต่มันจะมีสถานการณ์บางอย่างให้คุณต้องทำแล้วจะมีรายได้เข้ามา ให้ชีวิตคุณสุขสบายมากกว่าเดิมแน่นอนนะคะชาวราศีกุมปีหน้าคือปีใหม่เป็นต้นไปปีไหนปีใหม่เป็นต้นไปเนี่ย คือ ใครก็ตามที่เคยลำบากชีวิตคุณจะอยู่ดีกินดีอยู่ดีมีความสุขมากขึ้นคุณจะสุขสบาย ทางการเงินมากขึ้นคุณจะไม่ค่อยติดขัดไม่ค่อยขัดสนทางเรื่องการเงินนะคะชาวราศีกุมนะคะลึกๆแล้วคุณก็เป็นคนค่อนข้างที่จะหวงแหนทรัพย์สิน <laughs> นะดีแล้วประหยัดมัธยัสถ์ไว้ดีนะคะเพราะว่าอะไรเราไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเรามีเหตุการณ์อะไรที่ต้องใช้เงิน หรือเปล่าดังนั้นประหยัดอดออมไว้ดีที่สุด นะคะอย่าฟุ่มเฟือยมากใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นที่ควรพอนะคะไม่ต้องไป ประกาศให้ชาวโลก <laughs> ให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงรู้ว่าคุณมีเงินมีทองด้วยนะชาวราศีกุมไม่งั้นจะมีคนเข้ามา หยิบยืมเงินคุณเยอะมากถ้าคุณไม่ให้ก็จะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันอะไรเงี้ยไม่พอใจกันคือพูดง่ายๆคุณประกาศคุณเหมือนเป็นการคุณดึงเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาคุณประกาศว่าคุณมีเงินใครๆก็อยากเข้ามาหาคุณถ้าเขาไม่ได้ตามที่เขาหวังเขาปรารถนามันก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นเจ้ากรรมนายเวรดังนั้นถ้าใครรวยมีเงินมีทองนะอยู่เงียบๆนะคะชาวราศีกุมเงียบๆใช้ชีวิตปกติของคุณ <laughs> นะคะไม่ต้องไปอะไรกับใครมากนะคะชาวราศีกุม ต่อไปเข้าสู่เรื่องความรัก ความรัก นะคะถ้าใครยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์ปัจจุบันนะคุณต้องประคับประคองไปต่อ ชาวราศีกุมนะคุณต้องประคับประคองไปก่อนคุณต้องดูด้วยนะว่าคู่ของคุณเขาอยากไปต่อกับคุณไหมถ้าเขาไม่อยากไปต่อคุณประคองฝ่ายเดียวก็ไม่ได้มันก็เป็นไปไม่ได้นะแต่คุณกับเขายังพร้อมที่จะไปต่อกันให้คุณประคับประคองไปก่อนมันมีปัญหามีอุปสรรคทะเลาะเบาะแว้งหรือหลายสิ่งหลายอย่างมันไม่ลงตัวไม่ลงรอยกัน ใจเย็นๆนะคะหายใจลึกๆใจเย็นๆบางครั้งถ้าหันหน้าคุยกันแล้วมันมีปัญหาอุปสรรคก็ แยกย้ายกันก่อนหมายถึงว่าอย่าเพิ่งคุยกันมากนะคะแต่เราต้องมั่นใจนะว่าคู่ของเราจะไปต่อ ไม่ใช่ว่าแยกย้ายแล้วเขาแยกย้ายแล้วเขา say goodbye bye bye หันหลังให้คุณ ชิ่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคุณต้องคิดนะคนที่เขาเดินออกจากชีวิตคุณอ่ะมันเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้คนใหม่คนดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ นะคะแต่บาง คนชาวราศีกุมนะก็ผ่านชีวิตคู่ความรักมาเยอะแยะพอสมควร คุณชอบคนเนี้ยคุณรักคนเนี้ยคุณต้องการเอาคนนี้ไว้ นะคะบางครั้งคุณก็รู้สึกอย่างนั้นคุณหวงแหนคนเนี้ยคุณอยากได้คนเนี้ยบางครั้งมีโอกาสที่คนเก่าจะหวนกลับมาในความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมด้วยนะคะ มีโอกาสที่คนเก่าจะหวนกลับมาถ้าคุณโสดอยู่นะคะคุณก็พร้อมที่จะสานสัมพันธ์ต่อได้ แต่ถ้าคุณไม่โสดคุณอย่าสานเลยสานไปคู่ของคุณเขาก็รู้อ่ะ <laughs> คนเก่าเขาก็รู้ว่าคุณไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวนะคะแต่จริงๆแล้วเขาชาวราศีกุมนะคะ เขาค่อนข้างคนที่คุณคบอยู่คุยอยู่เขารู้กลิ่นคุณนะ เขารู้คุณนะว่าคุณเป็นคนลักษณะนิสัยใจคอไงแต่แค่เขาจะแสดงออกให้คุณรับรู้หรือไม่ว่าเขารู้มากน้อยแค่ไหน นะชาวราศีกุมบางครั้งคุณคิดว่าเขาไม่รู้หรอกแต่เขารู้ลึกๆเขารู้แค่เขาจะแสดงออกให้คุณรับรู้หรือเปล่าว่าเขารู้ว่าพฤติกรรมการกระทำของคุณเป็นอย่างไรบางคน ชาวราศีกุมบางคนคุณอยากได้คนเนี้ยคุณต้องการคนเนี้ยมาใช้ชีวิตคู่ครอบครัวแต่คุณยังแอบไปซิกแซกกับคนนู้นคนนี้อยู่อะไรเงี้ยอย่าคิดว่าเขาไม่รู้นะคะชาวราศีกุมส่วนมากเขารู้แต่เขาไม่พูดคู่ของคุณเขารู้นะแต่เขาไม่ค่อยพูดเขาไม่อยากพูด เขาก็ปล่อยไปปล่อยไปเขาก็ดูว่าต่อไปคุณบางครั้งเขาก็อยากดูด้วยว่าคุณจะไปยังไงต่อในสถานการณ์ความรัก นะคะเขาก็อยากรู้ว่าคุณจะไปยังไงต่อคุณจะทำยังไงต่อนะคะเขาก็อยากรู้ เขาก็ไม่ได้บางครั้งเขาก็เผื่อใจไว้แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งคุณทำอะไรขึ้นมาที่มันเกินที่จะให้อภัยเขาก็พร้อมที่จะปลีกตัวออกแล้วก็ถอยห่างจากคุณนะคะไม่ว่าคนที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วชาวราศีกุมนะคะปัญหาอุปสรรคหลักๆในเรื่องความรักจะอยู่ที่ตัวชาวราศีกุมซะมากกว่านะคะในเรื่องความรัก <coughs> ขอโทษด้วยนะคะ ปัญหาจะอยู่ที่ตัวคุณนะคะชาวราศีกุมมีโอกาสที่จะมีคนถ้าใครโสดนะก็โสดจะเจอคนที่ฐานะดีร่ำรวยเข้ามาในชีวิตนะ แต่ก็มีคนที่เขา เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรจากคุณด้วยดูดีๆดูดีๆนะคะชาวราศีกุมให้เวลาในการพิสูจน์ อย่าใช้อารมณ์ความรู้สึกในการตัดสินนะคะใช้สติปัญญาการกระทำนะคะความคิดเขาคำพูดเขาทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลานะคะชาวราศีกุมเรื่องความรัก คุณอย่าตัดสินใจด่วนเร็วฉับพลันเกินไปนะคะ แต่บางคนเขาก็คุณก็มั่นใจนะว่าคนคนนี้คุณเคยคบกันมาแล้วแต่มีเหตุให้เลิกลาหย่าร้างหรือแยกทางกันไปแล้วก็เพิ่งได้กลับมาเจอกันใหม่แต่ลึกๆแล้วคุณยังหวงแหนคนนั้นอยู่นะ ชาวราศีกุมเหมือนคิดถึงคนเก่าซะเยอะหวงแหนคนเก่าเยอะถ้าคุณมีโอกาสนะคะคุณกลับไปสานสัมพันธ์ในความรักคนเก่านั้นซะจะดี เพราะว่าคุณเคยคบเคยคุยกันเคยรู้นิสัยใจคอกันมาระดับหนึ่งแล้วถ้าคุณมีโอกาสได้ไปสานสัมพันธ์กับคนเก่าให้คุณไปสานนะคะชาวราศีกุมคนเก่าจะนำพามาซึ่ง ความรักที่ดีให้กับคุณแต่คุณก็ต้องแก้ไขนิสัยไม่ดีของตัวเองให้ได้ก่อนนะ <laughs> ถ้าคุณแก้ไขที่นิสัยที่ไม่ดีเรื่องความรักตัวเองไม่ได้แล้วคุณยังกลับไปหาคนเก่าแต่เขารู้อยู่บางทีแต่เขาไม่พูดหรอกเขาจะดูก่อนว่าคุณจะทำยังไงต่อและจะไปต่อยังไงแต่ลึกๆแล้วคนนั้นเขาก็เผื่อใจอยู่ว่าสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไรเขายังไม่จริงจังแล้วก็ไม่ซีเรียสในสถานการณ์ ความสัมพันธ์กับคุณแน่นอนแหละทั้งนี้ทั้งนั้นคุณต้องเป็นคนฝ่ายเปิดและก็ชัดเจนในความสัมพันธ์ก่อนนะคะชาวราศีกุมคุณถึงจะได้ใจ ฝ่ายตรงข้ามคู่ของคุณมานะคะ คลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านหมั่นทำบุญรักษาศีลห้าสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ปีใหม่เป็นต้นไปปีหน้าฟ้าเปิดนะคะ มีโอกาสร่ำรวยมั่นคงมั่งคั่งชีวิตสุขสบายกว่าเดิมแน่นอน ถึงไม่รวยแต่ก็สุขสบายทางการเงินกว่าเดิมแน่นอน คลิปนี้ขอให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ